เอิดเอิด เอาเขาไปใกล้แท้ ยกมาไว้ข้างนอกครับเพื่อทำการ ตัดออกเป็นสองหรือสามชิ้นครับเพื่อจะแก้เขาวัดได้ เพราะว่ามันกว้าง ถ้าจะแก้ไปเบื้องนี้มันจะกว้างกว่าทางนะครับมันก็ต้องซอย ออกเวลายกขึ้นก็จะไปเสื่อมต่อเอาครับง่ายๆครับอ่า ครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขสุขครับพี่น้องครับวันนี้ครับ ไปเอารถเคียนมาแต่เช้านอนนกกระเตือน โอ้ยเคียนไทยเล่าเขาจัน ทำไมเห็นจังบุญนี่อย่าเล่น
อือ
โอ้มามาเงื่อนเขาหน่อยละบาดนี่ ไปละโยกกันละบาดนี่ โอ้โหนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งนะ
โอ้ มาเงื่อนไปแล้วมาเงื่อนแล้ว มาเงื่อนแล้ว โยกขึ้นบนเงื่อนเลยพี่น้อง เอาเคียนมันโยกเงื่อนกันเลย อันนี้คือ เอ่อนี่ก็
หลังคาโครงรถ
หลังคาโครงรถแห่หลังคาหลังคารถแห่ เออ มัน รถแห่มันมีแล้วก็เลย รถแห่ขายไปแล้ว มานี่มันสูง มันก็บ่บ่กันแดดกันฝนเออ
อันน่ะมาดี
มันก็
ๆอืม
ตกหน่อยคือเก่า
อืม
ว่าสิมั่งออก ตอนแรกว่าจะขายอยู่ร้านของเก่าเนาะ มันก็อะไรก็บ่ได้หรอกคิดว่าถ้าเบิดโค้งตัวนี้ก็จะประมาณก่อนหมื่นอยู่ว่าบ่บ่นะมั้ง เฮ็ดเบิดเป็นแสนพุ่น ก็เลยคิดว่า มาหาพยาบาลเนาะเพราะว่า เอาบ่ยกให้ ให้หมู่บ้านให้ไปไปวัด ให้ไปบ่งเม่นเม่นเผา มันเป็นสาธารณประโยชน์ให้คนอยู่ห่มบ่ต้องไปกางเต็นท์ให้มันเมื่อย ลงมาครับพี่น้องครับ
ยกไปแล้วพู้นน่ะ
เป็น เป็นโค้งรถแห่ ไฟเสียกซาว หายไปแล้วพี่น้องก็เลยว่า มันสูงหลายมันมีประโยชน์ฝนสาดนะสาดหลัง
เพราะว่ามันมันมันไม่ชนกันเด้หลังคามันบ่ชนกันน่ะนะ
แดด แดดมันก็ส่องรถคือเก่า ก็เลยที่ โยกให้วัด ให้ชาวบ้านมาตัดเอาให้ฟรีๆบ่เสียเงินพระบาท แต่ว่าให้จ้างรถเข็นเราเอง
<chuckles>
เออวัดนี่ก็ประมาณเขาจะเฮ็ดบุญมาเก้าพัน ปกติจะหมื่นสอง
เออเพิ่นลดให้
รถให้ ยกแล้วก็ไปตัดออกพี่น้องแล้วก็ใช้ใน รถเทรลเลอร์แกไปวัดเวลายกขึ้นก็จังเสื่อมต่อกันนะถ้าจะเฮ็ดไปก็จะเบิดหลายแสน
เฮ็ดใหม่เบิดหลายแล้วนี่
เอออันนี้คือเจลินกับเสียผู้ยกให้ฟรีๆก็เป็นสาธารณประโยชน์
แม่น
ให้วัดนะ
เป็นประโยชน์ให้บ้านเราเนาะ
ก็เรียกว่าโรงเรียนโรงเรียนก็มีงบเนาะ
แม่น
อืมก็เรียกว่าเป็นเป็นโดมให้โรงเรียนโรงเรียนก็บ่มีงบ ก็เรียกว่าวัดหางบง่ายที่สุดตรงนี้ก็ว่ามี บุญกฐิน
ป่าบุญกฐิน
เออผ้าป่า หลายอย่าง ให้วัดไป ไปหม่องกัน ไปตั้งอยู่หม่องเมรุ เพราะว่ามันร้อน งานมันก็เอาเต็นท์มากางยาก
แต่แต่ทางวัดเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังล่ะ เนาะ
เออคือละเอาไปเฮ็ดเมรุนั่นละ
อืม
ไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่ง ดูวิธีการยกลงยกขึ้น จะไล่
เด้อค่ะ เดี๋ยวนี่ให้เบิ่ง เครน เครนนี้กี่ตันน่ะ
เดี๋ยวนี้สามสิบห้าตัน
เครนสามสิบห้าตัน สนใจโทรได้เด้อค่ะเด้อ เบอร์โทรติดข้างรถนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งวิธีการ สิตัด
อ๋อ
ตัดยกกันเลย ไปจากเมืองพี่น้องกำลังกำลังปลูกอยู่ปลูกกระเจอยู่
อะไรนะคะ เอ้ย
ฮะ
ถาม ไข่ขวาง
ขาดขาดขาด ขาดด้วย เอาละครับเอาละครับพี่น้องครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับขาดแล้วครับ ต่อไปจะเป็นการยกลงนะครับ การยกผิดพลาดนี้ ขาเหล็กมันก็จะไปตำหลังคาเฮือนครับต้องต้องดึง ดึงซอยไว้ครับ ชาวบ้านมันดึงซอยไว้ว่ามันจะดีดกลับนะครับเนาะ พลาดน้อยเดียวก็คือมันจะเดือง มันจะเวียงนะครับเนาะ ประคองไว้ครับเพื่อจะให้เครนยกขึ้นสูงๆให้วิดราคาแล้วก็ยกข้าม ข้ามต้นหมกไฟออกมาเลยครับ นั่นขาดนะครับเอิด เอาเลย วิดราคาแล้ววิดราคาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้มาจานบิน มาเนี่ยอวกาศ บอกมานะครับพี่น้องครับนี่โอ้ ง่ายนะครับไม่หน่อยได้เลยครับนี่ เอิดเอิด มามาเขาไปใกล้แท้ ยกมาไว้ข้างนอกครับเพื่อทำการ ตัดออกเป็นสองหรือสามชิ้นครับเพื่อจะแก้เขาวัดได้ เพราะว่ามันกว้าง ถ้าจะแก้ไปเบื้องนี้มันจะกว้างกว่าทางนะครับมันก็ต้องซอย ออกเวลายกขึ้นก็จะไปเสื่อมต่อเอาครับง่ายๆครับอ่า จะบ่เบิดหลายซ้ำสั่งไหม เออ ลงนะครับลงครับ ดึงไปเลยดึงไปเลยโอ้มาทาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยครับเรียบร้อยขั้นตอนแรก วางเลยวางเลย ค่ากล้องใหม่แล้วค่ากล้องใหม่แล้ว
เต้า แล้วเวียงไม่อีกไง เออเวียงไป เวียงให้ชุดเลย เวียงให้ชุดเลย
พอพอพอ ค่ากล้องไม้ค่ากล้องไม้ ระวังตีนเนอะ
โอ้กูแค่มันกูแค่
อ่าขึ้นโพสต์มานี่เรียบร้อยครับขั้นตอนแรกครับพี่น้องครับ ต่อไปก็เป็นการซอยออก เออแก้เขาวัดครับพี่น้องครับเป็นหมองพัก หมองพักของชาวบ้านที่ไป ใช้การใช้งานนะครับเนาะ ฮะ เออ มอบเป็นสาธารณะ ประโยชน์ให้ชาวบ้านนะครับเนาะครับเรียบร้อยยกปลอดภัย นี่โครงรถแห่ครับมันหลังคารถแห่ โดมรถแห่รถแห่ขายแล้ว นี่คือนักดนตรีนะอาจารย์กล้วยนะครับ เรียนดนตรีรถแห่จนเก่งไปขายนะครับ โควิดเอาไปกิน
คนรวยแล้วก็ได้ขาย
โควิดสามปีสี่ปีเอาไปกินเบิดครับ นะมาทานคือเขา
อ่าตัวนี้เฮ็ดจังได
เฮ็ดใหม่เฮ็ดเป็น สั้นลงนะ เฮ็ดต่ำลงนะมันกันแดดกันฝนอันนี้มันสูงไร
คือได้โกไฟ
ยังยัง
แล้ว
ไม่ได้ตัดออกเลย
ที่ตัดลงอีก
เออจะลงอีกนะให้มันสอดใส่หลังคา ให้น้ำมันไหลลงหลังคาก็ลวงมาผีเลยนะ ลวงลงเพื่อนใส่ต้นบังไฟ
เฮ็ดจังซี่ติเฮ็ดแบบ
เออ
เฮ็ดเสือมา
เออเฮ็ดเถื่อมันละ สูงตั้งนั้นเอียงลงมาหน่อยนึงนี่นะ
ต่อกับ เสิร์ฟมาเลย
อืม ยกลงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่โอ้แปลงกระเตือเลย แจ้งสว่างเลยครับมาเลยแล้วก็ เฮ็ดไหมเนาะเฮ็ดเป็นเถิบเงี้ยลงสิให้ฟังลงฟังลงให้น้ำมันไหลลงอันกกบักไฟ เพราะว่ามันสูงมันบ่คุมแดดคุมฝน ก็เลยลงเฮ็ดใหม่ครับเพราะว่าเจริญมันจะออกรถใหม่นะ อืม ออกรถใหม่ก็เลยสิเฮ็ดใหม่ให้มันจอดได้สองคัน เพราะว่าทุกฝนมันก็ อันหน้าฝนมาก็ทำบ่มีครับสาดเขาเบิด
สาดคือกันทั้งนั้นน่ะ
อืมแล้วคันเฮ็ดนี่ลงไปนี่ก็สิบ่สาดมาได้ติ เรียบร้อยนะครับแล้วก็มอบถวายให้วัดเป็นส่วนกลาง เอาไว้ ใช้ร่วมกันของชาวบ้าน นี่ครับอ่ะคลิปนี้ก็ซับนี่นะครับพี่น้องครับ
รู้ รู้สึกตื้นตันอยู่เดะ ผู้เฒ่าเพิ่นมาเอาแล้วแบบว่า อืมเนาะ
มีแห้งตัวใจฟูมีแห้งครับ มีแห้งใจดีใจนะที่เราเออ ชาวบ้านก็มาร่วมตัวกันผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาเบิ่ง
อืม
มาแย่ง สามัคคีกันอ่ะเป็นเป็นเป็นสามัคคีกัน ก็ดีครับ นี่คือบริจาคเลยชาวบ้านซอยกันไปบ้านเขามา เดินมาหามันก็จะยกขึ้นรถ รถที่เรือรถช่วงเร่งรถเกี่ยวก็จะแก้เขาวัดเอาไว้ไว้
อืม
วัดนี้วัดมีเงิน มากก็จะยกขึ้นคือเขาว่าจะยกขึ้นคนก็สิก่อเธอไปอีก
อืม
เดี๋ยวมันกว้างๆอีก ว่าเล็กมันหนาเล็กมันหนา สามารถก่อได้อีกไกล นะคลิปนี้ก็จะมีอะไรครับมีแห้งใจครับพี่น้องครับ สวัสดีที่รัฐลำด้วยสุภูทุกคนครับผมสวัสดีครับ อ่าครับครับกำลังเคลื่อนย้ายครับพี่น้องครับเอา จะเอาขึ้นตั้งไหนครับพี่น้องครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับชาวบ้านนะครับตอนนี้ เจ้าขึ้นรถรถไถครับสองเลนรถไถครับ หั่นเป็นสามตอน เพราะว่ากันยกไปเบิดนี่มันกะไปบ่ได้ อ่ามาเบิ่งครับวิธีการเอาขึ้นของชาวบ้านครับนะ จะขึ้นช่องไหนครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับ สามัคคีคือพลังนะครับ เอาเบิ่งจะขึ้นแนวไหน ปึ๊บนี่โอ้ประมาณจอหนัง เอาเบิ่งครับเอา เดี๋ยวเร็วเร็วใส่กันเด้อ ผมก็จะถ่ายคลิปไปเบิ่งครับ <laughs> ตกหลุมปะ เอาครับอ่ะขึ้นส่งได้เนาะครับวันนี้ โอ้ รถไถรถไถรถไถ ได้บ่ได้บ่ โอ้มาทานครับพอดีครับ พอดีเลยพอดีเลยโอ้มาทาน นี่ครับเอาไปส่งเลยนะครับมาไปเขาวัดวัดบ้านในเกวัดกิตติราชเจริญศรีครับพี่น้องครับ เดี๋ยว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  โอ้ใจห่อนเถอะพวกละครับ สิไปอย่างเดียว ได้ เดินทางปลอดภัย เอาไปเป็นสาธารณประโยชน์นะครับให้วัดครับพี่น้องครับไปแล้วโอ้สุดยอด นี่ครับ ไปไป หอดวัดนะครับพี่น้องครับ นะครับ เมรุนะครับเมนครับสร้างเพิ่งเสร็จนะครับ ก็สิ เอานี่ครับหลังคารถแห่ โดมรถแห่นี่ครับอาจจะมาต่อเติม ต่อเติมไปจากนี้นะครับเพื่อให้ มีโฮม ชาวบ้านได้เช่าโฮมมาประกอบพิธี นี่จะเป็นเมมเก่าผุพังไปแล้วครับ ใหญ่เมมไม่อยู่นี่พอดีเลยครับเอาหลังคามาให้เพื่อน ไปเช่าโฮม ทำมีบุญมีงาน นะ สบายมือครับพี่น้องครับ รู้ล่วงไปด้วยดี ตัดเป็นสามตอนครับนี่ตอนแรกมาถึงแล้วนะครับนี่โอ้ มาทานดีครับ ติดต่อมานี่แล้วครับนี่ ผมไป สุดยอดครับพี่น้องครับอ่ะเอาบุญน้ำกันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีชีวิตครับพี่น้องครับ